สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ออกมานาอีกแล้วครับ วันนี้มากินมะขามหน่อยครับนี่ มะขามอยู่ริมทางเนาะ ไถหน่วยมันไหน ไถหน่วย <laughs> นี่
ส้มจนว่า
<laughs> ส้ม ครับ
ส้มส้ม
จอดกินมะขาม <laughs> นู่นหน่วยมัน นี่ครับบรรยากาศทุ่งนานะครับ ข้างหน้าเราคือนาพ่อใหญ่ทองนะครับ ในหมู่บ้านนะครับ ต้นไม้ป่า หญ้าไผ่ลุงอ้อย หญ้าเจ้าบ่นี่ รถได้ระว่างไหน ขึ้นไปเลยบ่เอาไว้ไหนเอาไว้ใช้ ตั้งบ่ เอาระว่างรถด้วย นี่บ่ โอ้ รถไปเว้ย รถหลายไหม รถหลายวะ แต่โซ่ตัวนี้ก็อยู่โซ่ โอ้เบ้าแก ไประวังรถด้วย บ่ไหวบ่ได้ดอกมันบ่มีราคา บ่ ไหวในหมู่บ้านครับ จริงๆว่าจะมาดู มากินมะขามแม่กินมะขามจริงว่า
อ่ะ
มา
ซิมบ่
ฮะจริงๆก็มากินมะขามแต่เห็นลุงแกทิ้งหญ้าไว้ตรงนี้กันเลย
<laughs> มันบ่มีเกลือไง
โอ้ยสวมแม่
<laughs> ส้มคักเลย
นี่ครับ
ตาสว่างเลยอะ
ปลูกต้นยางนาต้น ประดู่รอบนา อายุ3 ปีกว่าๆของพ่อใหญ่ทองเดี๋ยวผมพาไปดูต้นยางนา3 ปีกว่าๆพ่อใหญ่ทองโอ้เขาเพิ่งกระเหลืองกันตัวนี้ นี่ครับ เหลืองอยู่เหลืองอยู่นะครับ นี่ต้นยางนา3 ปีนะครับ สูงแล้วนะครับปลูกไว้รอบนา นาประมาณ 4-5 ไร่นะครับเดี๋ยวผมพาเดินดูมีต้น ประดู่ต้นยางนาโอ้สิได้กินเห็ดนะครับนี่ คือไอเดียดีแฮงนะครับไอเดียดีมากนะครับนี่โตแล้วเริ่มโตแล้ว ทำคล้ายๆสไตล์ลุงสงนะแต่พ่อใหญ่ทองทำก่อนนะครับ พ่อใหญ่ทอง นี่คันแดนนะครับนี่ ปลูกด้านในนะครับ ก็คือว่า ถมที่ไว้ต่างหากนะครับแล้วก็ คือเขตข้างหน้าคู่กันนะครับฝั่งนี้ก็ไม่ต้องมายุ่งใช้ร่วมกันนะครับนี่คือคันแดนนะครับแล้วก็ปลูกต้นไม้ด้านในของนาตัวเองนะครับ นี่นะครับ ต้นยางนาใหญ่แล้วนะครับนี่ อาจจะยังไม่ได้ลงเชื้อเห็ดนะปกติก็มีเชื้อเห็ดนี่น้อยหนาด้วยครับนี่ พ่อใหญ่ทองตอนนี้ก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างงามเลยทีเดียวนะครับนี่ น่าจะหลายร้อยต้นอยู่นะครับตรงนู้นนะครับนู่น นี่ครับมาถึงนี่เลย เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ โอ้สุดยอด โตแล้วนะครับแล้วก็ใบมันก็หล่นแล้วก็จะได้กินเห็ดแล้วนะครับ อีกไม่ ถ้าลงเชื้อเห็ดก็น่าจะได้กินนะครับ เนี่ยแล้วก็ปลูกไม้ผลไว้กินด้วยนะครับ มีน้อยหนาแซมนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็เดินสะดวกนะครับนี่คันแดนเดินสะดวกดี นะครับ โอ้ ผมชอบเลยเพราะแต่ว่าผมเดินช้ากว่าพ่อใหญ่ทองนะครับพ่อใหญ่ทองผมมาอยู่บ้าน เพิ่งมาอยู่บ้านนะแต่พ่อใหญ่ทองแกปลูกไปสูงแล้วนะครับ ก็เห็นแต่ยางนากับประดู่นะ แต่น่าจะมี อย่างอื่นด้วยนะครับ พวกมะฮอกกานีน่าจะมีด้านนู้นนะครับ โอ้งามนะครับ เริ่มโตแล้ว แล้วก็แกก็ใช้ฟาง มาคุมใน ลำในรากมันนะครับ ฟางที่ เวลาเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับ นี่ก็ใช้ฟางก็เป็นปุ๋ยได้เลยนะครับนี่ โอ้สุดยอดนะครับ ใบงามจริงๆนะครับ นี่ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคงจะมานอนเฝ้านะครับ เพราะว่าเห็ดออก <laughs> อีกหนึ่งบรรยากาศนะครับสำหรับ ผู้ที่ กล้าเปลี่ยนแปลงนะครับใน ส่วนของความยั่งยืนนะครับ แล้วก็เป็นร่มเงาให้กับ พื้นที่ตรงนี้ด้วยนะครับ กับบรรยากาศ ริมถนนนะครับเนี่ยถนนใหญ่ถนน2076นะครับ ระหว่างส้มป่อยน้อยกับโพสี วันนี้ก็ได้ออกมา หน้านะครับ เพื่อมา นี่แหละมาดูนี่มันเป็นยังไงมันยืดขึ้นไหมจากครั้งที่แล้วผมก็มาถ่ายนะครับ ก็ยืดขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นหมู่บ้านที่ขยายตัวออกมาถึงนาแล้วครับนี่ บางคนก็ ซื้อที่ได้ที่ตรงนี้ก็มาทำนะครับคนจาก ที่อื่นนะครับ บางคนก็มีที่มีทางอยู่ตรงนี้ ก็ขยับขยายมาอยู่ตามนานะครับผมเป็นบรรยากาศ เย็นวันนี้ที่ศรีสะเกษนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ